วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน ท่านพระครูได้รับนิมนต์จากนายแพทย์สมเจตนา ให้ไปทำพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวย ที่ในตัวจังหวัด นายสมชายขับรถพาท่านออกจากวัดป่ามะม่วง ตั้งแต่ 7 นาฬิกา รถแล่นออกประตูวัดมาแล้ว ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับก็ชวนคุย หมอสมแกนึกยังไง ถึงหันมาเปิดกิจการร้านเสริมสวย อาชีพหมอก็รวยอยู่แล้ว จริงไหมครับ ถ้าเธออยากรู้ก็ลองถามเขาดูสิ ไปถึงบ้านงานก็ถามเขาเลยนะ มาถามฉัน ฉันจะไปรู้อะไร แต่ถ้าหลวงพ่ออยากรู้ก็รู้ได้ หลวงพ่อรู้ได้ทุกอย่างที่อยากจะรู้ ศิษย์วัดว่า บังเอิญเรื่องนี้ฉันไม่อยากรู้ ก็เลยไม่รู้ สมภารวัย50พูดขรึมๆ หรือครับ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ ชายหนุ่มวางท่าขรึมบ้าง หากก็ทำได้ไม่นาน เพราะรู้สึกเหมือนท้องจะแตก จึงต้องพูดขึ้นว่า ไม่รู้หมอสมแกจะอยากรวยไปถึงไหน ทั้งทำงานโรงพยาบาล ทั้งเปิดคลินิก แล้วยังมาเปิดร้านเสริมสวยอีก นี่แหละนะ คนโบราณเขาถึงว่า คนรวยก็รวยเสียเหลือล้น คนจนก็จนเสียเหลือหลาย เช่นนายสมชายเป็นต้น จนเสียจนไม่มีเงินจะแต่งงาน ชายหนุ่มพูดไปเรื่อยๆ เห็นท่านพระครูไม่พูด เขาจึงพูดต่ออีกว่า ลูกเมียหรือก็ไม่มี ยังจะงกอีก ได้ยินเขาเล่ากันว่า แกเคยแต่งงานนะครับ เมื่อ20 กว่าปีก่อนโน้น แกเคยแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของโรงสี แต่ไงไม่ทราบ อยู่กันแค่อาทิตย์เดียวก็หย่ากันเสียแล้ว แกก็เลยครองตัวเป็นพ่อม่ายเนื้อหอมมาจนบัดนี้ ท่านพระครูจะไม่พูด หากท่านก็ฟังและรู้ว่า นั่นเป็นเพราะกรรม กรรมตัวเดียวเท่านั้นที่บันดาลให้เหล่าสัตว์ต้องมีอันเป็นไป ใจคอหลวงพ่อจะให้ผมพูดอยู่คนเดียวอย่างนี้หรือครับ นายสมชายถามภิกษุวัย50ที่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหลังของเขา ชอบไม่ใช่หรือ จะว่าชอบก็ไม่เชิง แต่ครั้นจะว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ทราบจะตอบหลวงพ่อว่ายังไงดี หรือว่าหลวงพ่อจะให้ผมตอบว่ายังไงดีครับ ชายหนุ่มยั่ว งั้นก็ไม่ต้องตอบ ท่านพระครูพูดตัดบท แต่ผมอยากตอบนี่ครับ อยากตอบ แต่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง คราวนี้เขายวน ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอยังไงเหมือนกัน ท่านยวนบ้าง แต่ถ้าหลวงพ่อตั้งใจจะช่วย ถึงไม่รู้ก็ช่วยได้นี่ครับ คือช่วยทั้งๆที่ไม่รู้ รู้สึกว่าเธอจะพูดมากไปแล้วนะ พูดมาก ปากไม่ได้พักผ่อน ไม่เป็นไรครับ ปากผมยังหนุ่มยังแน่น ถึงไม่ได้พักผ่อนก็ยังแข็งแรง หลวงพ่ออย่าห่วงมันเลย ห่วงผมดีกว่า เธอมีอะไรให้ห่วงล่ะ ก็เรื่องห่วงไงครับ ผมอยากได้ห่วงสักห่วงมาผูกคอ แต่ไม่มีเงินไปซื้อครับ หลวงพ่อสัญญาว่าจะช่วย ป่านนี้ยังไม่มีวี่แววเลย หลวงพ่อลืมหรือยังครับ ที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับผมนะครับ คำพูดของศิษย์วัดทำให้ท่านพระครูนึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้อธิษฐานจิตช่วยให้ชายหนุ่มได้แต่งงาน สมความมุ่งมา่ปรารถนา ดังที่ได้สัญญาไว้กับเขา ถ้าเธอไม่เตือนก็คงจะลืมไปแล้ว เอาละ คืนนี้จะจัดการให้ ทีนี้ก็หยุดพูดได้แล้ว ฉันจะหลับละ แล้วท่านจึงนั่งหลับตากระทั่งรถแล่นมาถึงบ้านงาน พิธีทำบุญเลี้ยงพระเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา 9:19 น.จากนั้นเป็นพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวย เมื่อพระสงฆ์8รูปที่นิมนต์มาจากวัดอื่นขึ้นต้นสวดชยันโต เจ้าภาพคือนายแพทย์สมเจตนา จึงนิมนต์ท่านพระครูไปช่วยเจิมหน้าห้องเสริมสวย เขาถือขันจอกทองเหลืองใบจิ๋วซึ่งวางอยู่บนพานทองเหลือง มีลิ้นพานรอง ในขันบรรจุแป้งเจิม ซึ่งทำจากดินสอพองบดละเอียดผสมกับน้ำมันจันทร์ เดินนำท่านพระครูไปยังห้องเสริมสวย เจิมห้องแรกเสร็จ เขาก็นิมนต์ไปเจิมห้องอื่นๆอีก ทั้งหมดนับได้ถึง7ห้อง สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกแปลกใจว่าเหตุใด ห้องเสริมสวยจึงมีหลายห้องนัก แถมมีเลขที่ห้องเรียงลำดับจาก1ถึง7ติดไว้ที่หน้าประตูของแต่ละห้องอีกด้วย เมื่อเจิมเสร็จท่านจึงเดินกลับมายังห้องโถงที่ใช้ทำพิธี พวกหนุ่มๆหน้าตาดีหลายคนพากันมากระเซ้าพลางหัวเราะคิกคัก คนหนึ่งถามขึ้นว่า หลวงพ่อไปทำอะไรที่นั่นครับ คนเป็นพระเขาไม่ไปตรงนั้นกันหรอก เขาหมายถึงห้องเสริมสวย เขาให้ไปเจิมห้องเสริมสวย คำตอบของท่านทำให้พวกหนุ่มๆหัวเราะครืน คนเดิมพูดอีกว่า หลวงพ่อถูกหลอกซะแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกเอะใจ ท่าทางจะไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว ท่านจึงกำหนดเห็นหนอ เห็นหนอ นั่นมันห้องอะไรหนอ แล้วท่านก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตายแล้วหนอ นั่นมันซ่องนี่หนอ ซ่องโสเพณีหนอ เราถูกหมอสมเจตนาหลอกให้มาเปิดป้ายสำนักโสเพณีเสร็จแล้วสิหนอ ท่านมองหน้านายแพทย์สมเจตนาคล้ายจะถามว่านี่มันอะไรกัน หากฝ่ายนั้นทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เมื่อท่านกลับมานั่งที่เดิมแล้วเจ้าภาพจึงถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปและรับพรเสร็จแล้วพระ8รูปก็พากันกลับวัด ท่านพระครูยังไม่ยอมกลับเพราะต้องการจะผ่าตัดคนเป็นหมอผู้ซึ่งผ่าตัดคนอื่นเข้ามามากแล้วถึงคราวที่ตัวเองจะต้องถูกผ่าตัดบ้างล่ะ ส่งพระสงฆ์และแขกเรือกลับไปแล้วเจ้าภาพก็มานั่งพับเพียบอยู่ต่อหน้าท่านพระครู ไงคุณหมอ นึกยังไงถึงต้มอาตมาเสียเปื่อยเลย เห็นอาตมาเป็นไก่ไปแล้วหรือไง โธ่หลวงพ่อครับ ก็เพราะผมเคารพนับถือหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ผมก็เลยอยากให้หลวงพ่อมาทำพิธีเปิด กิจการจะได้รุ่งโรจน์เรืองรองสืบไปในภายภาคหน้า คนเป็นหมอสาธยาย แต่คุณหมอกำลังจะทำให้ศีลบริสุทธิ์ของอาตมา ต้องด่างพร้อย นี่ยังโชคดีนะที่อาตมาไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย ไม่งั้นต้องอาบัติแน่ๆ คุณหมอนะคุณหมอไม่น่าทำอาตมาเลย ท่านตัดพ้อต่อว่า ผมกราบขอโทษครับหลวงพ่อขอโทษมากๆเลย เขาก้มลงกราบหนึ่งครั้ง ยังไม่แค่นี้นะ โทษของคุณหมอยังมีอีก รู้หรือเปล่าว่าคุณหมอกำลังประกอบมิจฉาอาชีวะ การค้ามนุษย์ไม่จัดว่าเป็นสัมมาอาชีวะ อาตมาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณหมอต้องทำอย่างนี้ พูดกันตรงๆเลยนะ อาตมาขอตำหนิว่า คุณหมอช่างโลภมากเสียเหลือเกินเท่าที่มีอยู่ยังไม่พออีกหรือ ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดของจังหวัดนี้ ยังไม่พอใจหรือ พอใจครับหลวงพ่อตัวผมน่ะพอใจในสิ่งที่ผมมีผมเป็นไม่เคยทะเยอทะยานหรอกครับแต่ที่ต้องทำอย่างที่หลวงพ่อเห็นก็เพราะมันจำเป็นต้องทำครับ จำเป็นยังไงพอจะบอกอาตมาได้หรือเปล่า ได้ครับ คือมันเป็นความประสงค์ของพวกเด็กๆเขา มาอ้อนวอนก็เลยต้องตามใจเขา เด็กเด็กไหน ก็พวกหนุ่มๆที่นั่งหน้าตาสลอนอยู่นี่ไงครับถ้าผมไม่ตามใจพวกเขา เขาก็จะพากันทิ้งผมไป หมอสบตากับท่านพระครูเหมือนจะขอความเห็นใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง เห็นแววตาที่บ่งบอกถึงความอ้างว้างว้าเหว ก็เข้าใจความรู้สึกของเขา ท่านนึกในใจว่า ดูเอาเถอะพระพุทธองค์ทรงสอนให้ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกแต่ตาหมอคนนี้กลับมายึดพวกหนุ่มๆช่างน่าสังเวชใจเสียจริง ต่อเมื่อเห็นกฎแห่งกรรมของบุรุษตรงหน้าแล้วท่านก็เข้าใจ ไม่นึกตำหนิติเตียนเขาอีก แล้วพวกสาวๆที่จะมาบริการแขกล่ะตอนนี้ไปอยู่กันที่ไหน ท่านหมายถึงบรรดาคุณตัวทั้งหลาย ช่วยกันล้างถ้วยชามอยู่ในครัวบ้างต้อนรับแขกบ้างครับ ท่านพระครูมองลงไปที่สนามหน้าบ้านซึ่งกางเต็นท์ตั้งโต๊ะอาหารไว้บริการแขกเรือที่มาร่วมงาน มีสาวสวย 3-4 คนทำหน้าที่เป็นบริกร ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน7ครับ มีห้องแค่7ห้องเลยรับได้แค่7คน ก็ผมเรียนหลวงพ่อตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ได้ตั้งใจจะยึดเป็นอาชีพแต่ทำเพื่อจะเอาใจพวกเด็กๆเขา คนเป็นหมอว่า อ้าวก็เมื่อกี้คุณหมอพูดอยู่หยกๆว่าที่เชิญอาตมามาทำพิธีเปิดก็เพื่อจะให้กิจการรุ่งโรจน์เรืองรอง เสร็จแล้วกลับมาว่าไม่ได้ตั้งใจจะยึดเป็นอาชีพ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ อาตมาชักงงแล้วนะ ผมเองก็งงเหมือนกันครับคือผมหมายความว่าผมไม่ได้หวังรวยจากกิจการนี้แต่ก็อยากให้มันรุ่งโรจน์และอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ พวกเด็กๆเขาจะได้อยู่กับคุณหมอนานๆท่านพระครูต่อให้ ครับผม ท่านพระครูมองเห็นทางแก้ลำคนเป็นหมอจึงพูดขึ้นว่า ถ้าคุณหมออยากให้เขาอยู่ด้วยนานๆ กิจการก็ต้องเจริญด้วยเอาอย่างนี้ คุณหมอให้เด็กๆของคุณหมอ ไปทำงานแทนพวกสาวๆ แล้วเรียกพวกสาวๆมาหาอาตมา อาตมาจะทำพิธีลงณหน้าทองให้ นายแพทย์วัย40เศษจึงจัดการตามความประสงค์ของท่านพวกหนุ่มๆหน้าตาดีลุกออกไปสักพักพวกสาวๆ7คนก็พากันเข้ามากราบท่านพระครู ขอประทานโทษ อาตมาต้องทำพิธีตามลำพังกับหนูๆพวกนี้ จึงขอความกรุณาคุณหมอ อย่าให้ใครเข้ามายุ่มย่าม และช่วยตามลูกศิษย์ที่มากับอาตมาให้มานั่งเป็นเพื่อนด้วย เมื่อนายสมชายเข้ามานั่งในที่นั้นแล้วนายแพทย์สมเจตนาก็ปลีกตัวออกไปอย่างคนมีมารยาท ห้องโถงนั้นจึงเหลือเพียงท่านพระครูนายสมชายกับคุณตัวทั้งเจ็ด ยังไงจ๊ะหนู คิดยังไงถึงได้มายึดอาชีพนี้ ท่านสัมภาษณ์ทีละคนแล้วสรุปคำตอบได้ว่า5 คนทำด้วยความเต็มใจ มี2 คนเท่านั้นที่ถูกล่อลวงมา ท่านใช้เห็นหนอสำรวจดูกฎแห่งกรรมของคนทั้งเจ็ด 5 คนที่มาด้วยความสมัครใจนั้น เพราะมีกรรมที่จะต้องเป็นอย่างนี้และจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป อีกคนละ3 ชาติบ้าง5 ชาติบ้าง และคนที่หน้าตาดีที่สุดนั้นจะต้องเป็นต่อไปอีกถึง7 ชาติ ส่วนอีก2 คนที่ถูกล่อลวงมานั้นเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องช่วยให้หล่อนพ้นจากขุมนรก เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจัดการรดน้ำมนต์ให้หญิงสาวทั้งห้า ให้ศีลให้พรเสร็จ จึงบอกให้พวกหล่อนลุกออกไปทำงานต่อเหลืออีก2 คนท่านพูดว่า หนูอยากจะไปจากที่นี่ไหมล่ะ อยากค่ะ ตอบพร้อมกัน อยากไปแล้วทำไมถึงไม่ไปล่ะจ๊ะ หนูกลัวถูกซ้อมค่ะเจ้าพวกหนุ่มๆของคุณหมอขู่ว่า ถ้าใครคิดหนีจะซ้อมให้ตายหนูกลัวค่ะ อ๋ออย่างนั้นหรือ แล้วถ้าหลวงพ่อจะช่วยให้ไปจากที่นี่จะไปไหม ไปค่ะ ตอบพร้อมกันอีก บ้านหนูอยู่ที่ไหนล่ะ คนหนึ่งตอบว่า อุตรดิตถ์ค่ะอยู่อำเภอน้ำปาด แล้วหนูล่ะ ท่านถามอีกคน อยู่ที่เดียวกันค่ะเราเป็นพี่น้องกัน ถูกคนหลอกมาขายที่นี่เขาบอกจะพาไปทำงานที่กรุงเทพงานสบายรายได้ดีเราสองคนพี่น้องก็เลยมากับเขา คนเป็นพี่เล่า แล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยัง เดือนหนึ่งแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้รับแขกนะคะเพราะหมอบอกว่าต้องรอให้เปิดเป็นเรื่องเป็นราวเสียก่อนจะนิมนต์หลวงพ่อที่ดังที่สุดของจังหวัดมาเปิด แต่ถึงจะยังไม่ได้รับแขกข้างนอกแต่แขกข้างในก็รับเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พวกเด็กๆของหมอเขานั่นแหละ รวมทั้งหมอด้วยหรือเปล่า นายสมชายเป็นคนถาม เปล่าค่ะหมอไม่เคยมายุ่งกับพวกเรา หล่อนตอบ สมภารย่อมไม่กินไก่วัด ชายหนุ่มว่า ไม่จริงหรอกพี่สมภารคนนี้กินไก่วัดแต่ไม่กินไก่ตัวเมียกินแต่ไก่ตัวผู้ คนพูดมีเลสไน หมายความว่ายังไง ศิษย์วัดถาม ก็แกไม่ยุ่งกับพวกหนูแต่ไปยุ่งกับพวกหนุ่มๆนั่นที่เปิดซ่องก็เพื่อจะเอาใจคนพวกนั้น หญิงสาวพูดอย่างดูแคลน หนูอย่าไปว่าเขาเลย มันเป็นกรรมนะหนู กรรมของเขา เขาทำมาอย่างนั้น เอาเถอะสำหรับหนูสองคน หลวงพ่อจะช่วย ท่านพระครูหยิบเงินออกมาจากย่าม200อ้าวนี่นะค่ารถ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพูดกับคุณหมอเขาให้ ท่านใช้นายสมชายไปตามนายแพทย์สมเจตนามาแล้วกล่าวว่า คุณหมออาตมาจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับรองว่า รุ่งโรจน์เรืองรองท่า ท่านหยุดไว้เพียงนั้นเพื่อเพิ่มความอยากรู้ให้คนเป็นหมอ ถ้าอะไรหรือครับหลวงพ่อ คนอยากรู้ถาม ถ้าคุณหมอจะไม่เอาแม่หนูสองคนนี่ไว้ ทำไมหรือครับสองคนนี่เป็นยังไง ดวงเขาไม่สมพงกับอาชีพนี้ ไปอยู่สำนักไหนก็ไม่เจริญ ทางที่ดีต้องเลิก หรือครับถ้าอย่างนั้นผมจะส่งเขาไปอยู่สำนักอื่น สำนักที่เป็นคู่แข่งของผม คนเป็นหมอแสดงนิสัยเจ้าเล่ห์ คุณหมอ อาตมาขอร้องเถอะ เท่าที่คุณหมอทำอยู่นี่ มันก็ไม่ใช่สิ่งดีนะ อย่าได้ไปสร้างบาปสร้างกรรม เพิ่มขึ้นอีกเลย อาตมารู้ คนที่จะจบหมอได้นั้นต้องเป็นคนเก่งคนฉลาด และคุณหมอก็มีคุณสมบัติอย่างนั้นครบถ้วน คงจะน่าเสียดายมาก ถ้าคุณหมอ จะเอาความฉลาดไปใช้ในทางทุจริต คิดดูก็แล้วกัน ถ้าคุณหมอทำอย่างที่พูด เท่ากับสร้างบาปขึ้นมาอีกสองอย่าง อย่างแรกคือไปก่อศัตรู ไปทำให้เขาพินาศล่มจม ซึ่งคนที่จะทำอย่างนั้นต้องเป็นคนจิตอกุศล มีจิตริษยา อย่างที่สองคือ คุณหมอทำบาปกับเด็กสองคนนี้ เพราะเขาไม่สมัครใจแต่ถูกบังคับ เปรียบเหมือนว่าคุณหมอถนัดในทางรักษาไข้ แต่พ่อแม่บังคับให้ไปชกมวย แล้วคุณหมอจะพอใจไหม คิดดูนะ ใจจริงแล้ว อาตมาไม่สนับสนุนให้ใครทำผิดเลย นี่อาตมาเห็นแล้วว่าเป็นกฎแห่งกรรม ที่จะต้องเป็นอย่างนั้น คือทั้งคุณหมอและทั้งแม่หนู5 คนนั่น ต่างก็มีกรรมร่วมกัน อาตมาจึงไม่สามารถทัดทานได้ อาตมาขออัญเชิญพุทธพจน์มากล่าวให้คุณหมอฟังเพื่อเป็นคติสอนใจ คุณหมอเก็บไว้คิดไว้พิจารณาเองก็แล้วกัน พุทธพจน์นั้นมีว่า บุคคลเข้าถึงกุศลธรรม จะอยู่เป็นสุขไม่คับแค้นไม่เดือดร้อน แต่ถ้าบุคคลเข้าถึงอกุศลธรรม จะอยู่เป็นทุกข์คับแค้น เดือดร้อน อาตมาช่วยคุณหมอได้เท่านี้แหละ คนจบม.4 เทศโปรดคนจบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต ตกลงครับหลวงพ่อตกลงผมจะให้สองคนนี้ออก นายแพทย์สมเจตนาพูดกับท่านพระครูหลังจากถูกเทศเสียยืดยาว อาตมาขออนุโมทนา อย่างน้อย คุณหมอก็ได้ทำความดีให้แก่ตัวเองและเด็กสองคนนี้ ไปสิหนูไปเก็บเสื้อผ้า ประเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปส่งที่ท่ารถ ท่านสั่งสองสีพี่น้องต้องจัดการพาไปเสียแต่วันนี้ก่อนที่หมอสมเจตนาจะเปลี่ยนใจเพราะคำยุยงของพวกหนุ่มๆหน้าตาหล่อเหลาพวกนั้น ขากลับท่านพระครูย้ายไปนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับพี่น้องสองสาวนั่งข้างหลัง ขณะที่รถแล่นไปสู่สถานีขนส่งในตัวจังหวัด เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงแนะนำหญิงสาวทั้งสองว่า หนูไม่ต้องกลับไปบ้านที่อำเภอน้ำปาดหรอกนะ กลับไปก็จะถูกพ่อแม่พี่น้องเขารังเกียจ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง เขาก็จะติฉินนินทาด้วย แล้วหลวงพ่อจะให้หนูกับน้องไปอยู่ที่ไหนล่ะคะหนูไม่รู้จักใครที่ไหนเลย คนเป็นพี่ว่า ไปสมัครงานที่ห้างขายทองนะหนูนะ ห้างขายทองที่อยู่ในตลาดอุตรดิตถ์ในตัวเมืองนั่นแหละ เขากำลังต้องการคนทำงานบ้าน อยู่กับเขาทั้งสองคนและช่วยกันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อีก2 ปีหนูจะร่ำรวยเชื่อหลวงพ่อเถอะ ขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะที่เมตตาหนูกับน้อง ชีวิตนี้จะไม่ลืมพระคุณของหลวงพ่อเลย คนเป็นพี่พูดด้วยเสียงเครือ ถึงท่ารถขนส่งท่านให้สองพี่น้องขึ้นรถและรออยู่จนกระทั่งรถออกเพื่อให้แน่ใจว่าหล่อนปลอดภัย ขณะนั่งรถกลับวัดท่านพูดกับนายสมชายว่า อีก2 ปีคนพี่จะได้เป็นเท่าแก่เนี้ย เพราะเมียเท่าแก่ จะตายด้วยโรคมะเร็ง เท่าแก่ไม่อยากหาคนอื่นคนไกล มาเลี้ยงลูกก็เลยยกฐานะลูกจ้าง ขึ้นเป็นเท่าแก่เนี้ยแทน ส่วนคนน้องก็จะได้แต่งงานกับจ่าสิบตำรวจที่เฝ้าร้านทองนั่นแหละ แต่งงานแล้วก็จะได้เลื่อนเป็นนายร้อยเพราะคู่เขยเขาสนับสนุนกัน เห็นไหม ฉันแก้ลำหมอสมเจตนาได้เด็ดขาดไปเลย ท่านพูดแล้วหัวเราะหึหึ คืนนั้นก่อนจำวัดเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้สวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์แล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจของทานศีลภาวนาที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ขอให้ข้าพเจ้าสามารถอนุเคราะห์นายสมชายชื่นชำจิต ที่เขามีบุญคุณต่อข้าพเจ้าด้วยการรับใช้ช่วยเหลือมาเป็นเวลานาน บัดนี้เขาได้พบเนื้อคู่และตกลงใจจะแต่งงานกันแต่ยังขาดปัจจัยที่จะนำไปเป็นค่าสินสอดทองมั่น ข้าพเจ้าอยากจะอนุเคราะห์หากก็ไม่มีปัจจัย จึงขออำนาจบารมีของข้าพเจ้าช่วยให้สิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จด้วยเทอญ ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จท่านก็ล้มตัวลงนอนไม่ลืมที่จะกำหนด เอนหนอลงหนอลงหนอ ถึงหนอ อย่างแคล่วคล่องว่องไว ก่อนที่จะเคลิ้มหลับก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า คำอธิษฐานวกวนไม่แจ่มแจ้งฉะนั้นต้องรออีก15 วัน จึงจะสมความปรารถนา